เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เป็นวันพระวันศีลวันธรรมสวนะวันลอยกระทงศรัทธาสาธุชนทั้งหลายชาวธาตุพนมได้มาดูแลเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยดอกไม้แต่ละวันแต่ละวัน วันนี้ก็เช่นเดียวกันพระครู มอบหน้าที่ได้รับหน้าที่จากทางวัดพระธาตุพนมได้ดูแลทางด้านหน่วยดอกไม้มาระยะหนึ่งแล้ว และมีโอกาสต้อนรับลูกหลานชาวธาตุพนม ข้าโอกาสพระธาตุพนมในแต่ละวัน ทางวัดก็ให้สินน้ำใจมาเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันวันละเก้าท่าน พระครูก็ดูแลน้ำดื่ม ทางวัดก็ดูแลข้าวกล่องที่โรงครัวเฉลิมพระเกียรติพระธาตุพนม เลิกงานก็มียาคูเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจ เป็นยา ถือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนาเจ้าหน้าที่หน่วยดอกไม้ที่เบิกบานทั้งกายและใจในแต่ละวัน วันนี้ก็เช่นเดียวกันโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ไปสอหาไปเอาคน หาไปสักวัน
หลายเนาะ คือดอกไม้อะไรเก่งๆ ไปแรกมาซื้อแล้วผมมาเรียน
มารีบได้แท้ นี่ป่าเลย
เฮ้ย
ผู้ชายก็ให้ขาขาก็ขา
โง่
โอ้ย
ผมก็บอกว่าถามเงิน
ไม่ดาวเงินดาวเงิน
ถามเงิน ถามเนี่ย รถคนละคันหรอวะ
พยายามไปข้างหลังเราไว้ก็เลยว่าอ้าว
อ้าวคุณโยฟ้าประกาย ที่บอก โอ้อยู่หมู่ใด
สี่
หมู่สี่โพธิ์ทอง มา สาลีนะครับ โอ้อายุ
เอาตัวไหน
เราถึงได้
เรามา เป็นบ่อย
คุณโยมสายยนพาเลิศ หมู่ใดก็เหรอ หมู่สี่โอ้ไปส่งเขาประกวดใกล้ชิดกันได้นี่ คุณโยมเอื้องรักภูแม่น้ำ หมู่ใดก็เหรอ
หมักเป็น
อืมหมู่หก
มันมีประมาณครับ
นครชัยนครชัยวรจักรเนาะ คุณโยมลูกศิษย์ศิษย์เอกจักรพันธ์กิวิลา
เปิดติดตู้
คุณโอนคุณโยมปรวรรณ แสงสุวรรณ หมู่ใดก็คุณโยม หมู่สิบสาม คุณยายโสเนาะ คุณโยมวาสนา นากร อันนี้หมู่คุณยายสมชาติอนุเนาะ คุณโยมจินตนาปุริปุริพิพิธอยู่หมู่ใด หมู่สิบสามเลยเนาะ คุณโยมสุรานีเตโช
สาม
สิบสามอีกคนเลย โอ้โห โยมพิมพาคำเบ้าเออมาเราน้องเขาเนี่ย เป็นว่าก็ได้ แกงบัวซ่าขาบัวเกิงก็ได้ เอา แม่อาภรณ์พรหมวัน อ้าวกับคุณโยมพี่ยุพินนพพรหมอะไรครับ
เราเราตื่น
เราตื่น
เราอร่อย
อ้าว กล่าวนโมสามจบไหว้พระธาตุน้ำกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมายาทักขินายาปัจฉิมายาอุตรายาเหติมายาอุปริมายาทิสายากัปปนะกิริสเมปะพะเตมหากัสสเปนะทาปิตังพุทธอุรังคาถาตุงศิรสานามามิสุวรรณราชตังรัตนังปณิตังพุทธอุรังคเจติยังอาหังวันทามิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเมืองสามพระองค์เจ้าราชครูหลวง พลสเมกปุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีพญามุจรินที่ดูแลรักษาสระพังทองสระโบราณหน้าอาคาร <clears throat> พระบุญญเขตสามัคคี พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีในของเขตบุญญเขตสามัคคีจงรับรู้รับทราบวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองวันลอยกระทงวันพระวันศีลวันธรรมสวนะข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นข้าโอกาสเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกพึ่งลูกเพียรพระบรมธาตุได้มีโอกาสมารับใช้อำนวยความสะดวกให้แก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทั้งใกล้และไกลที่ได้มีโอกาสมากราบมาไหว้ขอพรจากองค์พระบรมธาตุแต่ละวันได้ทำหน้าที่ดูแลดอกไม้อำนวยความสะดวก แก่ศรัทธาสาธุชนดังกล่าวแล้วมีผู้ใหญ่วราเวชชัยมนตรี ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดมีคุณวิริยะราสาเป็นต้น ดูแลช่วยพระครูตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวเจ้าหน้าที่หน่วยดอกไม้ยิ้มแย้มแจ่มใส ในแต่ละวันถึงแม้อากาศจะร้อนก็ไม่เป็นไร ไม่บูดไม่บึ้ง ยิ้มแย้มแจ่มใส ถึงแม้ดอกไม้จะโดนแดดเหี่ยวเฉาไปบ้างแต่ใจคนดูแล ดอกไม้ ยิ้มเปิ้นยิ้มแป้นตลอดเวลา ข้าวก็ได้กินน้ำก็ได้กินสองวันไม่ได้ไปส่งจมแล้วจมอีกจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายขึ้นชื่อว่ายากจนเข็ญใจด้อยทรัพย์อับปัญญาขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าในการทุกเมื่อมีแต่กัลยาณมิตรจะได้ช่วยกันปกป้องเชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนาพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยพร้อมเพรียงกันเถิดสาธุ อนุโมทามิ
เอามาหอดแล้ว
เป็นนักการลอยกระทงท่านใดในละเนาะ
โอ้โคราชผม
คำสาของใดมันเต็มทั้งสวนสีโคนมันเต็มกับมานี่เด้อ สารท้องท่องนี่ล่ะ ได้อนุญาตอยู่ อันนี้เป็น เป็นยาให้กินเป็นยา เอาให้ร้านหน่อยไปทั้งหมดไม่ออกเติมไม่ไม่เออไม่ออกเติมน่ะ เอาลูกแก้คู่ไว้แล้วไปพูดเหมือนที่ลงติ๊กต็อกไป
เขา
ตอนนี้เขามีสูตรเขาจะเอาพี่เลย
งามหลายครับ